ทุกคนครับ อย่าอิจฉาคนรวยนะฮะผมขึ้นคลิปแบบนี้นะฮะหลายคนคงแปลกใจนะว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยเนี่ยใครๆก็อยากเป็นใครๆก็อิจฉาใช่ไหมฮะผมจะบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยเชื่อไหมครับว่าถ้าไม่ใช่เขาเกิดมานะร่ำรวยอยู่แล้วนะเป็นลูกคนที่มีฐานะอยู่แล้วนะเราไม่นับนะครับคนที่สร้างฐานะขึ้นมาหรือร่ำรวยขึ้นมาด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะผมกล้าการันตีเลยว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยเขาต้องเหน็ดเหนื่อยนะฮะต้องทุ่มเทนะต้องตั้งใจที่จะทำมันขึ้นมาผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องล้มลุกคลุกคลานนะฮะแก้ไขปัญหาต่างๆเยอะแยะไปหมดนะฮะกว่าเขาจะมีฐานะขึ้นมาได้แล้วหลายคนนะฮะเชื่อไหมครับว่าอย่างเจ้าสัวนะฮะหลายคนในประเทศไทยนี่แหละนะการศึกษาก็ไม่สูงบางคนจบแค่ป.4 นะบางคนไม่จบด้วยซ้ำนะฮะแต่ด้วยความมุมานะที่จะทำธุรกิจนะฮะทำงานให้ประสบความสำเร็จแล้วค่อยๆขยายธุรกิจจนกระทั่งประสบความสำเร็จณปัจจุบันนะผมเองก็เหมือนกันครับนะฮะตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆตอนสมัยหนุ่มๆนะฮะทำงาน7วันต่อสัปดาห์นะตื่นแต่เช้าแล้วก็ปิดค่ำนะฮะ ทำงาน30วันต่อเดือนแล้วก็365วันต่อปีคือพูดง่ายๆปีนึงไม่เคยหยุดเลยแล้วไม่ได้ทำแค่ปีเดียวนะฮะทำติดต่อกันเป็น10 10 ปี เพราะฉะนั้น คนที่ไม่มีอะไรนะตอนเด็กๆเนี่ยยากจนจนกระทั่งเรามีฐานะขึ้นมาได้เนี่ยนะครับก็ล้วนมาจากการที่ต้องแลกมานะฮะแล้วผมเชื่อว่านักธุรกิจนะหรือคนร่ำรวยหลายๆคนเนี่ยนะฮะเวลาเขามาแชร์เนี่ยเขาก็จะมาแชร์มุมที่เขาประสบความสำเร็จแล้วหรือมุมที่เขาร่ำรวยแล้วไอ้ตอนเขาล้มลุกคลุกคลานนะฮะตอนที่เขาล้มเหลวเนี่ยนะตอนที่เขาแบบไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะต้องเครียดมากๆนะเจอปัญหารุมเร้าเนี่ยเขาไม่ได้เล่าให้ฟังนะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปอิจฉาเลยครับนะเพราะกว่าเขาจะมาถึงวันนี้เนี่ยเขาต้องแลกมาซึ่งความทุ่มเท แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าการทำงานหนักอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เราร่ำรวยได้นะเราต้องทำงานหนักด้วยแล้วทำงานอย่างชาญฉลาดขึ้นด้วยพร้อมปรับปรุงพัฒนาตัวเองปรับปรุงพัฒนาธุรกิจนะใครที่ทำงานประจำนะก็สามารถร่ำรวยได้ถ้าเรารู้จักเก็บออมแล้วนำเงินนั้นไปต่อเงินนะฮะคำว่าไปต่อเงินหมายถึงไปสร้างรายได้เพิ่มนะฮะที่ไม่ใช่การแค่ฝากธนาคารนะฮะแล้วเราก็สามารถมีฐานะที่ร่ำรวยได้ แต่ผมอยากสรุปสุดท้ายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความร่ำรวยใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากเป็นนะฮะใครๆก็อยากจะอิจฉาคนรวยว่างั้นเถอะแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือความสุขครับนะฮะเพราะผมเห็นมาเยอะนะครับหลายคนที่ประสบความสำเร็จในการทำงานมีฐานะดีร่ำรวยแต่ครอบครัวล้มเหลวแตกแยกอันนี้ก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะฮะถ้าสมมติว่าในชีวิตเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับร่ำรวยมากมายแต่มี ความเป็นอยู่ที่ดีสมฐานะนะแล้วมีครอบครัวที่ดีนะลูกๆเนี่ยเป็นลูกๆที่ดีเขาประสบความสำเร็จ และวันหนึ่งเนี่ยได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนี่คือความสุขที่แท้จริงนะฮะผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะฮะสำหรับเรื่องความร่ำรวยนะฮะและความสุขนะฮะท่านไหนมีความเห็นยังไงนะฮะผมฝากคอมเมนต์ไว้นะฮะก่อนจบนะครับ คลิปนี้พูดซะหน่อยนะฮะใครที่ชอบคลิปแบบนี้แล้วติดตาม CEO tumthanet หรือ CEO พี่ตั้มไว้นะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ